องค์ทรงเชิดชูเหนือสารพัด วันนี้คุณรักพระวจนะของพระองค์ไหม คุณรักพระวจนะของพระองค์เท่าที่พระเจ้ารักพระวจนะของพระองค์ไหม พระเจ้าเชิดชูพระวจนะของพระองค์เหนือทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ ในยามที่พระองค์เห็นความมืด พระองค์ยกพระวจนะของพระองค์ขึ้นและตรัสว่าจงมีความสว่าง พระวจนะของพระองค์ได้เปลี่ยนความมืดไปตลอดกาล พระเยซูคริสต์เองเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าและพระวจนะที่พระองค์ตรัส เมื่อพระองค์เจอคนโรคเรื้อน พระองค์ไม่ได้ตรัสว่าทำไมเจ้าช่างน่าสมเพชขนาดนี้ แต่พระองค์ตรัสในสิ่งที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้า พระองค์ตรัสว่าจงสะอาดดี แล้วคนนั้นก็สะอาด พระองค์ตรัสและพระองค์เชื่อพระวจนะของพระองค์อยู่เหนือทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันนี้คุณอาจจะเจอมรสุมชีวิต แต่คุณเชื่อไหมว่าพระวจนะของพระเจ้าถ้าเกิดคุณกล่าวออกมาจากปากของคุณ แล้วคุณเชิดชูไว้อยู่เหนือสถานการณ์ของคุณ พระวจนะจะเปลี่ยนสถานการณ์ของคุณ แต่ปัญหาก็คือว่าเวลาเรามีปัญหา สิ่งที่เรามักจะทำก็คือเรายกสถานการณ์และปัญหาต่างๆไว้เหนือพระวจนะของพระองค์ และเพราะเหตุนี้ปัญหาเหล่านั้นก็ยังรังควานเราตลอดไป วันนี้มีใครบ้างที่จะเชิดชูพระวจนะของพระองค์เหนือสารพัด แล้วพระวจนะจะทำงานในในชีวิตของคุณ ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบห้า ข้อที่ สิบ และข้อที่ สิบเอ็ด คุณมั่นใจได้ว่าทุกอย่างที่พระเจ้าตรัสจะเกิดขึ้นถ้าคุณวางใจในความบริสุทธิ์ของพระวจนะของพระองค์ พระเจ้ารับประกันไว้ดังนี้ เพราะฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์ และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่รดแผ่นดินโลก กระทำให้มันบังเกิดผลและแตกหน่อ อำนวยเมล็ดแก่ผู้หว่านและอาหารแก่ผู้กินฉันใด คำของเราซึ่งออกไปจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่า แต่จะสำเร็จผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้ และให้สิ่งซึ่งเราใช้ไปทำนั้นจำเริญขึ้นฉันนั้น พระเจ้าเชื่อในความบริสุทธิ์ของถ้อยคำของพระองค์ พระองค์เชื่อว่าพระวจนะของพระองค์ไม่มีสิ่งเจือปน พระองค์ทรงเชื่อว่าพระวจนะของพระองค์พิสูจน์เห็นจริงแล้ว ทดลองดีแล้ว เมื่อคุณพิสูจน์แล้ว ทดลองดีแล้ว มันต้องได้ผล ก่อนที่เขาจะเอารถออกมาขาย เขาไม่ใช่ประกอบเสร็จจากโรงงาน แล้วเอามาให้คุณ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถใหม่ป้ายแดง คุณไปเช็คดูนะครับ เขาจะวิ่งมาแล้วเป็นร้อยกิโล นั่นคือขั้นตอนในการทดสอบในการพิสูจน์ว่าใช้ได้ เมื่อคุณซื้อไปมันจะได้อยู่ในสภาพพร้อมใช้ แต่สำหรับพระเจ้าและถ้อยคำของพระองค์ทดลองแล้วพิสูจน์แล้วยิ่งกว่านั้นอีก ผ่านกระบวนการที่รุนแรงที่สุดแล้วยังสามารถอยู่ได้ ผ่านไฟที่แรงที่สุดยังสามารถคงที่อยู่ได้ รู้ไหมชีวิตของคุณจะต้องเผชิญกับไฟในโลกนี้ มันมีปัญหาต่างๆที่มารุมเร้า ทำให้ใจของคุณร้อนรนขึ้นมา แต่ถ้าคุณมีพระวจนะของพระเจ้า คุณจะสามารถผ่านไฟเหล่านั้นไปได้ แล้วสภาพของคุณหลังจากที่ผ่านไฟไปแล้ว จะเป็นสภาพที่บริสุทธิ์ที่สุด ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตไม่ได้ทำให้ชีวิตใครบริสุทธิ์ขึ้น แต่การยึดพระวจนะของพระเจ้าและฝ่าปัญหานั้นไป จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ขึ้น ก่อนที่คุณจะเจอกับปัญหา ก่อนที่คุณจะเอาชนะปัญหาได้ คุณอาจจะมีความทุกข์ร้อนกระวนกระวายและความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง แต่เมื่อคุณผ่านประสบการณ์เหล่านั้นไปได้แล้ว คุณเหมือนกับผ่านจากปสามขึ้นปสี่ จากอนุบาลขึ้นประถม จากประถมขึ้นมัธยม คุณจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งเก่าๆที่มันเคยพันธนาการคุณทำให้คุณไม่กล้าไปกับพระเจ้าได้ไกลกว่านี้ มันหมดไปแล้ว มันถูกเผาไปหมดแล้ว ตอนนี้คุณเป็นอีกคนหนึ่งแล้ว เอเมน และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนที่จะให้พระวจนะนำชีวิตเข้าไป พระเจ้าบอกว่าคำของพระองค์เปรียบเสมือนกับฝนและหิมะที่ลงมาจากฟ้าสวรรค์ คือลงมาจากท้องฟ้า น้ำพวกนี้ไม่ได้ลงมาเฉยๆ แต่จะลงมาเพื่อให้เมล็ดที่อยู่ในพื้นดิน บังเกิดผลและแตกหน่อ อำนวยเมล็ดแก่ผู้หว่าน และอาหารแก่ผู้กิน พระเจ้าต้องการให้เกิดผลมากมายในชีวิตของคุณ เพื่อที่คุณเองจะได้มีไม่เพียงแต่พอกินสำหรับตัว แต่มีเกินพอที่จะหว่านออกไปในอนาคตด้วย แต่พระองค์จะใช้พระวจนะเนี่ยลงมาเหมือนกับน้ำ หากน้ำยังสามารถทำให้เมล็ด เติบโตเป็นลำต้นแตกหน่อและเกิดผลมากมายได้ พระวจนะของพระเจ้าก็ก่อให้เกิดผลทุกด้านในชีวิตของคุณได้ เอเมน ให้แน่ใจว่าคุณจะรดน้ำด้วยพระวจนะของพระเจ้าทุกวันนะฮะ พระเจ้ามั่นใจว่าฝนตก มันต้องเกิดผล ขอให้คุณมั่นใจในพระวจนะเช่นกัน ที่บ้านผมในตอนนี้นะ ผมมั่นใจเลยถ้าผมรดน้ำ ดอกไม้มันจะออกมา ตอนที่ผมเข้าไปอยู่เนี่ย มันไม่มีดอกไม้เหลือ มันแห้งเหี่ยวไปหมด แต่เวลาผมรดน้ำ ผมมั่นใจว่าผมจะเห็นดอกมัน ผมจะเห็นผลมัน ผมรดวันแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น รดวันที่สองไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมไม่เคยคิดเลยว่าที่ผมรดมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าน้ำที่รดไปมันจะไม่ย้อนกลับมา แต่มันจะเกิดผล แล้ววันนี้เนี่ยดอกไม้มันเริ่มออกมาแล้ว อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนแต่มันออกมาแล้ว เราควรจะทำแบบเดียวกับพระวจนะของพระเจ้า คุณอ่านคุณคุณศึกษาคุณกล่าวในวันนี้มันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ขอให้มันจะมั่นใจว่าทุกครั้งที่คุณกล่าวคุณกำลังรดน้ำอยู่ มันต้องเกิดผลอย่างแน่นอน เอเมน หากคุณมั่นใจกับระบบน้ำในโลกนี้จงมั่นใจในพระวจนะของพระเจ้านะครับ จำได้ไหมตอนที่ทูตสวรรค์ได้มาปรากฏกับมารี ทูตสวรรค์ได้กล่าวในสิ่งที่ไม่มีทางเป็นไปได้ในหลักวิทยาศาสตร์ นั่นคือมารีจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชาย และบุตรชายนี้คือพระบุตรของพระเจ้า ถ้าทูตสวรรค์วันนี้มาปรากฏกับคุณแล้วกล่าวสิ่งเดียวกัน คุณจะเชื่อไหม ผมมีข้อสงสัยนะครับ คุณจะเชื่อหรือไม่ ถ้าทูตสวรรค์มาปรากฏกับคุณในคืนนี้แล้วบอกว่าภายในสองปีนี้ พระเจ้าจะทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐีของประเทศไทย คุณจะเชื่อไหม คุณคงมองแล้วแหละ มันไม่มีทาง มันไม่มีทางเป็นไปได้ มันไม่มีบันไดขั้นไหนช่องทางไหนที่จะเป็นไปได้แบบนั้น ไม่ต่างอะไรกับมารี นางยังไม่ได้แต่งงาน เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร สังเกตดูนะครับ ในข้อ อ่า ใน ในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบแปดนะครับ ส่วนมารีจึงทูลว่าดูเถิด ข้าพเจ้าเป็นทาสีของพระเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน ก่อนหน้านี้เธอได้กล่าวเอาไว้ว่าจะเหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไร ข้าพเจ้ายังไม่ได้ร่วมกับชายผู้ใดไม่ แต่ในที่สุดแล้ว นางได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นทาสีและเป็นทาสหญิงของพระเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเป็นไปตามคำของท่านเถิด ก่อนหน้านี้ทูตสวรรค์ได้ไปปรากฏกับเอลิซาเบธซึ่งเป็นญาติของนาง พวกเราก็คงได้อ่านอยู่แล้ว สามีของนางไม่เชื่อ ในที่สุดก็เลยต้องพูดอะไรไม่ได้ <laughs> เพราะถ้าพูดออกมาเรื่อยๆ มันจะไม่เป็นไปตามแผนการของพระเจ้า เอเมน ความเชื่ออยู่ในใจและอยู่ที่ปาก พระเจ้าเลยต้องทำให้เขาพูดไม่ได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องพูดขัดแย้งกับสิ่งที่พระเจ้าจะทำให้เกิดขึ้น แต่ในวันที่ เอลิซาเบธคลอดลูกแล้ว สามีของนางกลับมาพูดได้ แล้วก็กล่าวบอกด้วยพระเจ้าให้ตั้งชื่อบุตรว่ายอห์น แต่สำหรับมารีแล้วไม่ต้องผ่านกระบวนการดังกล่าว นางบอกมันจะเป็นไปได้อย่างไร แต่เธอไม่อยู่ในความสงสัยต่อไป เธอบอกว่าขอให้เป็นไปตามคำของท่านเถิด เราควรจะมีท่าทีแบบนี้ถ้าคุณต้องการอัศจรรย์ ก่อนที่มารีจะให้กำเนิดพระเยซูคริสต์ ก่อนที่มารีจะมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นางได้กล่าวว่า ไม่ว่าข้าพเจ้าจะคิดอย่างไร มันจะเป็นไปได้อย่างไร ขอให้ข้าพเจ้าเป็นไปตามคำของท่านเถิด นี่คือคำของพระเจ้า เวลาคุณอ่านในพระคัมภีร์แล้วพระคัมภีร์ให้พระสัญญากับคุณว่าคุณจะหายจากโรคทุกโรค ไม่ว่าวารสารจะบอกกับคุณว่าอย่างไงว่าโรคแบบนี้มันไม่หาย หรือหมอจะบอกกับคุณว่าอย่างไร แต่ถ้าคุณอ่านพระวจนะแล้วคุณบอกว่า มันจะเป็นได้อย่างไรในเมื่อ